ครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับสำหรับวันนี้นะครับนัทพาชมนะครับเป็นรถ Toyota Yaris Ativ คันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับรุ่นย่อยนะครับของเขา หนึ่งจุดสอง มิตรนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ แท้นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ รถนะครับคันนี้นะครับอยู่ในระยะรับประกันศูนย์ของ Toyota นะครับถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานไมล์น้อยปี สองพันยี่สิบ แท้นะครับราคาโคตรคุ้มนะครับคันนี้ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะครับส่งเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ซื้อง่ายนะครับที่นี่จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทกันได้เลยนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ซื้อรถที่นี่นะครับเรามีใบรับประกันนะครับการตรวจสภาพนะครับการันตีตัวถังโครงสร้างของรถนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชั่นของเจ้า Toyota Yaris Ativ นะครับรุ่น หนึ่งจุดสอง มิตรปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับว่ามีออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามนัทไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมออปชั่นกันเลยนะครับเริ่มจากนะครับด้านบนนะครับระบบไฟหน้าของเขานะครับคันนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับด้านล่างนะครับตัวกันชนนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับด้านช่องลมนะครับเป็นสีดำ midnight นะครับตรงนี้เลยนะครับกระจังหน้าสีดำนะครับมาพร้อมโลโก้นะครับโตโยต้าแบบโครเมียมเลยนะครับด้านกระจังหน้านะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับเป็นเส้นนะครับตรงนี้เลยส่วนกันชนด้านล่างนะครับตัดด้วยขอบสีแดงนะครับตรงนี้เลยนะครับสวยมากนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับเป็นรถเก๋งซีดานนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับเป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ส่วนรุ่น หนึ่งจุดสอง มิตรนะครับยังไม่ได้ไฟตัดหมอกมานะครับส่วนตรงนี้นะครับ ชุดครอบนะครับไฟตัดหมอกเป็นสีดำเลยนะครับ ถัดมานะครับด้านล้อแม็กนะครับของเจ้าคันนี้นะครับที่ได้ไปนะครับลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับสี two-tone นะครับขนาดแม็กนะครับคันนี้ขอบ สิบห้า นิ้วนะครับมาพร้อมยาง หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า เลยนะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับดิสเบรกคู่หน้าเลยนะครับ ถัดมานะครับด้านกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับกระจกมองข้างของเขาปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้านะครับ ถัดมานะครับด้านมือเปิดนะครับสีเดียวกันนะครับกับตัวรถเลยนะครับเป็นสีขาวนะครับคันนี้กุญแจนะครับคันนี้เป็นกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับมาพร้อมปุ่มกดนะครับปลดล็อกล็อกรถเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับด้านล้อหลังนะครับระบบเบรกนะครับเป็นเบรกดรัมนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะครับคันนี้ไฟท้ายที่ได้ไปนะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมโลโก้ Toyota นะครับแบบโครเมียมนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะมีนะครับ Yaris นะครับ Ativ นะครับ รุ่นย่อยของเขาจะเป็น หนึ่งจุดสอง มิตรนะครับกันชนหลังสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ รอบๆคันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับด้านออปชันด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในตัวรถกันต่อนะครับว่ารุ่น หนึ่งจุดสอง มิตรนะครับของเจ้า Toyota Yaris Ativ คันนี้นะครับมีออปชันอะไรเด็ดๆนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ออปชั่นภายในนะครับคันนี้นะครับเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับแบบกำมะหยี่นะครับจากโรงงานเลยนะครับภายในกว้างนะครับนั่งสบายนะครับเป็นรถอีโคคาร์นะครับแบบซีดานนะครับคันนี้ ออปชั่นจัดเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาชมออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับเริ่มจากเบาะนะครับของคนขับนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ด้วยการโยกขึ้นโยกลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับตรงนี้นะครับก็จะมีสวิตช์ควบคุมนะครับเป็นระบบ auto off นะครับขณะลูกค้าจอดรถนะครับ รถก็จะดับนะครับแต่ว่าระบบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับยังทำงานปกตินะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมนะครับการระบบการลื่นไถลของรถนะครับบังคับการทรงตัวของรถนะครับ ถัดมานะครับด้านพวงมาลัยนะครับมาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับรับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะครับได้ตรงพวงมาลัยเลยนะครับ ด้านความปลอดภัยนะครับของเจ้า Toyota Yaris คันนี้นะครับระบบถุงลมนิรภัยนะครับ Airbag มีทั้งหมดเก้าใบเลยนะครับโคตรเยอะนะครับคันนี้ถัดมานะครับระบบไมล์นะครับเรือนไมล์นะครับเป็นไมล์แบบดิจิตอลนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ไม่มีกอรถยังอยู่ในระยะรับประกันศูนย์นะครับของ Toyota เลยนะครับ ถัดมานะครับด้านเครื่องเล่นนะครับคันนี้นะครับเป็นจอของ Toyota นะครับหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับตรงรุ่นเลยนะครับถัดมานะครับด้านจอนะครับเป็นจอของ Toyota โดยตรงนะครับมาพร้อมนะครับหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับรองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ระบบเชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายนะครับคันนี้นะครับขณะถอยนะครับมีกล้องหลังมาพร้อมนะครับจากศูนย์เลยนะครับ ถัดลงมานะครับระบบแอร์นะครับคันนี้เป็นระบบแอร์ออโต้นะครับลูกค้าสามารถปรับอุณหภูมิแยกนะครับซ้ายขวานะครับ ปรับอุณหภูมิแยกได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวพัดลมแอร์นะครับ เพิ่มความแรงนะครับ ถัดมานะครับ ด้านเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังเลยนะครับ ภายในออกโทนสีดำนะครับ คันนี้ดูแลง่ายนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เรื่องรถเราจริงจัง เรื่องบริการเราจริงใจนะครับ อยากได้รถมือสองคุณภาพดีนะครับ นึกถึงศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าตลาดรถกลางคืนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถ Toyota Yaris คันนี้นะครับ สามารถนัดดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าตลาดรถกลางคืน เปิดบริการทุกวันนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับ ได้ที่เบอร์ผมด้านล่างเลยนะครับ ที่นี่นะครับของเราเปิดบริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามผมได้ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้นัดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ